ช่วยด้วยก็ติดอยู่ในนี้ค่ะ พี่คะ Ambassador City เป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนว้า โรงแรมที่เก่ามาก เก่าแก่ของพัทยา ป้ายยังใหม่อยู่เราคิดว่าป้ายน่าจะทำใหม่ได้เหมือนกันนะ
เก่าแล้วแปลว่าผีเยอะปะ
คิดว่าเฮ้ยเฮ้ยตำรวจเฮ้ยเฮ้ยไหน เฮ้ย ไหน เฮ้ยลืมใส่เข็มขัดเข็มขัดขอเข็มขัดหน่อยขอเข็มขัดสักเส้นหนึ่งดิ ถ้าใส่เข็มขัดทำไงดี นี่อะไรเนี่ย สยามบิลเดอร์
ตกลงเฟิร์นจะฝากใครซื้อฝากพิมหรือฝากพี่อ่ะ
โฮมมาร์ท ซันชายบีชคอนโดเทล ใครมา Sleepless บ้าง
คือเอาสองแผ่น
ใครได้มาคอนเสิร์ต Sleepless ที่นี่บ้างที่นี่ใช่ไหมแถวๆนี้ ไม่มีใครตอบอีกต่อไป
ไม่มีใครมาไง
เกิดไม่ทัน
โอเคโอเคน่าสงสารมาก ทำอะไรต่อดีไก่ย่างยโส ไม่น่าซื้อเลยอะ ยโสมาก หมู่บ้านกัญญปุระ ป้าอ้วน ไม่มีป้ายตลกตลกไหมอ่ะนี่ไงไม่ใช่ ที่นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ โอเชียนมารีนานี่ไง โลมาโชว์
จอดรถด้วยมีคนจะลง
อะ
โลมาโช
ลงมาโชว์อย่างเงี้ยเหรอ ตัดพับ โอ้โอ้ โอ้ ฮ่าฟ้าสวยจัง โอ้ สีหมอก หกหนึ่งสี่เก้าหกหนึ่งสี่เก้า หลบไป หลบไป อ๋อแล้วเหรอ มันจะนำขบวนด้วยเหรอ จริงเหรอ เททีเดียวอ่ะแล้วเบนไปไหนแล้ววะโอ้
เลี้ยวซ้ายไป
โอ้กระจกแตกเพิ่งเห็น
ระวังหัวโขกกระจกนะคะกระจกจะพังเอานะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มองตัวเองแล้วก็จบแล้ว
อากาศร้อนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเอ้ยเราไม่มีกันแดดอยู่ในรถอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ อ่ะ ฮะ โอเคอ่ะ
เอ็มร้อยเหรอ
เอ็มร้อยไม่ใช่ค่ะกันแดดค่ะ เออ เอ็มร้อยสามสิบ เอ็มร้อยสามสิบไม่น่ามี สวนนงนุช พี่นุช อยู่คันโน้น สวนหนึ่งนุช พี่หนึ่งกับพี่นุช ทำไมเขาไม่มาอยู่คันนี้กับเราอ่ะ
สลับจอดรถให้อะ
อ๋อ แล้วคันโน้นมี อาร์ เอฟ ซี เปล่าอ่ะ
มี
หรอ โอ้เศร้าเลยอ่ะ เขาอ่ะ หรือว่าเรา หรือว่าเขาดีใจ หรือว่าเขาเศร้า เอ๊ะ เขาอาจจะดีใจก็ได้นะที่ไม่ได้นั่งคันเดียวกับรถ โรงเรียนบ้านอำเภอ
แต่มันไม่เยอะนะ มันแค่สาม
จริงๆด้วย